สวัสดีค่ะ OM Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับวันโอนเงินเยียวยาเพิ่มเติมของโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งงวดแรกก็จะโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะ ซึ่งในการโอนเงินเราชนะเนี่ยจากที่มติครม.สนับสนุนวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติมให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์คนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์รวมเป็น 2,000 บาทนะคะ ซึ่งประชาชนจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ตามช่องทางที่ท่านเคยได้รับอยู่ของแต่ละกลุ่มโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะสำหรับโครงการเราชนะ กลุ่มที่ 1 ประชาชนกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 และวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ครั้งละ 1,000 บาทนะคะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มที่ 3 ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในการใช้จ่ายนะคะ 2 กลุ่มนี้ก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ 21 และวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ ครั้งละ 1,000 บาท เช่นเดียวกัน 2 ครั้งก็ 2,000 บาท โดยวงเงินสิทธิ์ที่ท่านได้รับ ในการสนับสนุนเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ ขอบคุณค่ะ